โอ้ยโอ้ยออกมาแล้วแม่
เฮ้ย
เครื่องโตซอยมันนะ
พี่จอย
ถ่ายที่ถ่ายที่
หนูไม่ถ่ายหนูอยากดู
เอาอันนี้
มาซอยมันนะ
บอสเดี๋ยวอันนี้ ถ่าย
เฮ้ยออกมาแล้ว
ถ่ายถ่ายแล้วก็รีบรอจับเอาอันนั้นนะให้ป้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันออกตรงเหล็กอ่ะพี่จอย อุ้ยลายนี้สวยอ่ะพูดจริง อันนี้สวย เอาปะนะลายเหมือนกันสามตัวเลย
เว้ย
มาทาโทตอนทำคลอดเนี่ยนะ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เลียมันสิ
พี่จอยสั่งได้ด้วยเก่งมาก
โอ้ยสีหยังเนาะบัดนี้บ่เคยเห็น
มันเหมือนกันน่ะ
เออมันก็คล้ายๆกับ ตัวผู้หรือเปล่า น่าจะเป็นตัว
เอ้าไม่กล้ามองเหรอ คือตัวนี้ไม่กล้ามองอ่ะ เขาเขาเพิ่งรู้เมื่อเช้าที่เนี่ยว่าโรงเรียนปิดนี่ เนาะอันนี้ตัวผู้ตัวเมียเจ้านี่ นี่ตัวผู้ตัวเมีย
เอ้ยออกมาขาวๆอย่างสิเนาะบัดนี้ เลียให้หมด เร็วๆนี่ หัวลูกหนูยังคาอยู่เลยเร็ว
อ้าเหยียบ โอ้ยพี่จอยมันเหยียบอ่ะ
เบงเบงเบง
อื
เร็วๆ
อ อืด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  อืดตายตายตายแม่ตอนนั้นตายแน่นอน ตายตายจอย
เบงสิ
พี่จอยดึงหัวออกมาไม่ได้เหรอ
ดึงเอ้ยเบง
สมาชิกแมวเพิ่มมาอีกนะ เป็นไงร้านหนูน่ารัก